ไอ้เรื่องไปจับคนเห็นต่างทางการเมืองไอ้เรื่องผู้ประท้วงเนี่ย เพราะว่าตำรวจนะครับเป็นตำรวจของประชาชน หน้าโรงพักก็ไปดูนะครับ โรงพักของประชาชนโรงพักเพื่อประชาชนเขาไม่อยากจับประชาชนหรอก ถ้ามันไม่หนักไม่หนา นะไม่โดนสั่งโดนอะไรผมว่าเขาก็ไม่อยากจะทำหรอก โอเค ก็เรื่อง นะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่ต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะโดนหมายเรียกหมายจับ นะเอาเฉพาะเรื่องอการบ้านการเมือง ย้อนแสงไม่ชัดเลยอ๋อเหรอย้อนแสงเหรอ เอายังไงดีเดี๋ยวลองดูนะครับอืมนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับย้อนแสงเหรอ เอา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 ย้อนแสงนะอืม อืมอย่างนี้ได้ไหม อืม อ่ะ เอาละครับอ่าอันนี้ได้ไหมฮะ โอเค อ่าดูอยู่ครับอ่าชัดแล้วนะ อ่านะครับอันนี้ก็อ่ะอย่างนี้ก็เลยอย่างนี้กันเลยนะ พอได้ไหมครับ อืมได้นะ นะครับเอางี้นะครับเอานะครับเอาชัดชัดแล้วนะ นะครับอะไร ไม่ดีอะไรก็ช่วยกันแนะนำนะครับชัดแล้วนะครับ นะครับเอาละครับจะได้เริ่มต้นเริ่มอะไรแชร์ให้แล้วขอบคุณครับอ่าครับครับ นะครับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่ต้องพูด พอพูดไปแล้วหน้าดำเลยครับไม่เป็นไรแล้วครับมันคนดำอยู่แล้ว นะครับนะหน้าดำไม่เป็นไรนะฮะเอาดำๆอย่างนี้นะเอาเนื้อหาสาระกันแล้วกัน โอเคนะอ่าโอเคเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไป นะครับ เรื่องสถาบันไม่ต้องพูด นะเมื่อวานนี้ นะครับอ่าก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมาเราพูดกันถึงเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องกฎหมาย สถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็อย่างที่รู้เห็นนะครับ นะรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไปทางเดียวกันนะ แกนนำผู้ประท้วงนะนะครับไม่ว่าไม้ไม่ว่าลุง นะครับไม้ลุงและใครวะอ่าไม้ลุง เพนกวินสามคนเนี้ยออกจากคุกมาก็จะมีตำรวจไปอายัด อืมนะครับนะอายัดไปเรื่อยๆเห็นบอกว่าอาจจะมีทั้งหมดถึงแปดสิบหมายติดตามข่าวนะครับจริงเท็จไม่ยืนยัน นะฮะ ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับตำรวจทั้งที่รับราชการอยู่และที่ก็ที่ที่ออกจากราชการแล้ว นะครับนี่เธอ เนี่ย เสียงมันเข้ามานะครับนะ นะครับก็ได้คุยกับตำรวจนะครับ ทั้งที่รับราชการและออกจากราชการหลายๆคนนะฮะก็มีระดับทั้งพลตำรวจเอกพลตำรวจโทพลตำรวจตรีพันตำรวจเอกก็หลายคนนะ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยนะครับ นะก็เป็นห่วงว่าการที่ตำรวจเนี่ย เอาหมายจับไปอายัดตัวแกนนำเนี่ยตามที่เป็นข่าวเนี่ย ถ้าอายัดคดีเดียวไม่เท่าไหร่ตอนนี้อาจจะอายัดถึงแปดสิบคดีเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าแกนนำเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะออกมา ไฮปาร์คได้ และมันจะทำให้แกนนำพวกนี้ก็คล้ายว่าเกิดความกลัวเกิดความเครียด และอาจจะทำให้การชุมนุมเป็นไงลดน้อยถอยลงไปจำนวนผู้ชุมนุมจะน้อยลงไปเพราะว่า ถูกดำเนินคดีตั้ง แปดสิบเก้าสิบ คดีตามข่าวซึ่งจริงหรือเท็จอย่างไรไม่ยืนยัน ก็ขอย้ำนะ มี พี่น้องตำรวจก็บอกว่าไอ้การที่จะเอาหมายไปอายัดอะไรเหล่านี้มันมีแนวคิดอยู่สองแนว แนวหนึ่งก็บอกว่าถ้าตำรวจไม่ไปอายัดก็โดนมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับแนวหนึ่งนะฮะ นะพวกพนักงานสอบพนักงานสอบสวนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าถ้า รู้อยู่แล้วว่า นะแกนนำพวกนี้เป็นผู้ต้องหาเนี่ยติดคุกติดตารางอยู่กำลังจะได้รับการปล่อยตัวแต่ดันไม่ไปอายัด ทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้ก็อาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดไอ้แบบนี้ก็มีแนวหนึ่ง นะครับ แนวหนึ่งนะครับ นะก็ว่าจำเป็นต้องอายัดถ้าไม่ทำก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด นะครับไอ้แนวนี้ส่วนอีกแนวหนึ่งก็บอกว่า ทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะโดยผบตรไม่เซ็นคำสั่งแต่งตั้ง พนักงานสอบสวนในรูปคณะกรรมการทำแบบคดีความมั่นคงสมัยในอดีต นะอย่างที่พลตำรวจเอกอชิรวิทย์ ท่านพูดว่าทำไมล่ะ ไม่แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ นะเป็นตั้งพนักงานสอบสวนเป็นคณะใหญ่เลยเขาเรียกว่า ตั้งเป็นคณะกรรมการสอบสวนคดีความมั่นคงก็มีอำนาจทั่วราชอาณาจักร มันจะได้ไม่ต้องมาอายัดตัว เวลาแจ้งข้อหาก็แจ้งข้อหาทีเดียวเลยทุกท้องที่ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนก็ให้ คณะพนักงานสอบสวนแบบเนี้ย นะแบบที่ท่านอาชีรวิทย์พูด นะท่านพลตำรวจเอกอาชีรวิทย์ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของตำรวจนะท่านพูดดีนะฮะผมก็อ่านบทความท่านแล้วมีคนส่งมาให้ผม เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังท่านผบตรพี่ปัดคนแปดริ้วด้วยกันเนี่ยว่า เซ็นคำสั่งตั้งคณะ ทำงานเลยครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเอาเอา ให้สอบสวนกลาง นะกองปราบเนี่ยสอบสวนกลางมีอำนาจทั่วราชอาณาจักรมีอำนาจ เป็นพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงนะลุงเพนกวินไม้ แบงค์ใครต่อใครแล้วแต่เนี่ย นะ ที่มีการชุมนุมประท้วงเนี่ยนะครับก็ให้คณะกรรมการสอบสวนชุดนี้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบก็จบแล้ว นะ ก็เหมือนกับในอดีตนะพวกไอ้ที่มีการประท้วงประท้วงนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ถึงเวลาก็ฟ้องรวมไปเลยทีเดียวจบกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ ต่างเจตนาหลายเจตนาหลายกรรมอะไรก็ว่ากันไปก็จบมันก็ไม่ต้องไปอายัด ไปทั้งหมดแปดสิบท้องที่ นะเหมือนอย่างที่เป็นข่าวว่าออกจากคุกอายัดออกจากคุกอายัดมันก็ทำให้เด็กพวกนี้เกิดอะไรเกิดความโกรธแค้นถ้าทำแบบนี้แบบในปัจจุบันเนี่ยเด็กก็โกรธแค้นเหมือนกันแกล้งเขา สองมาตรฐานหรือเปล่าทำไมทำกับเขาแบบนี้ ทำไมไม่อายัดทีเดียวเลยไม่แจ้งข้อหาทีเดียวอันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับอันนี้ผมเองก็เป็นปกติเป็นคนที่รักตำรวจมาก แต่วันนี้ก็ต้องอยากจะขอคำแนะนำพี่น้องตำรวจว่าเพื่อนตำรวจ ทั้งพี่ทั้งน้องตำรวจนะฮะผมก็จะหกสิบแล้วนะก็ทั้งเพื่อนทั้งพี่ นะเพื่อนพ้องน้องพี่ตำรวจเนี่ยลองดูได้ว่าผบตรเนี่ยท่านทำได้นะครับ ท่านตั้งเลยให้สอบสวนกลางเนี่ยฮะเป็นพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงท้องที่รับเรื่องมาก็ส่งเข้ามาที่ส่วนกลาง นะเวลาแกนนำ โดนจงโดนจับอะไรต่างๆนี่ก็แจ้งข้อหาทีเดียวไม่ต้องไปอายัดตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ย พอภาพออกมาแล้วมันก็ดูทุเรศ นะ ลุงเงี้ยนะ เพนกวินนอนอยู่โรงพยาบาลมีสายน้ำเกลือ ตำรวจไปยืน เพื่อแจ้งว่ามีหมายจับ แล้วก็ให้เซ็น ว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธอะไรต่ออะไรเงี้ยมันมันก็ดูแบบทุเรศ ภาพลักษณ์ตำรวจก็เสียหายสำนักงานตำรวจก็แย่ นะครับที่เป็นข่าวทุกวันนี้มันก็เลยแย่เลยฮะ นะภาพลักษณ์ตำรวจก็จะแย่ไปแย่ไปนะครับพี่น้องคิดเหมือนผมไหมนะ แต่ถ้าทำแบบผมเนี่ยนะอ่าก็ให้สอบสวนกลางรับผิดชอบไปเป็นคดีความมั่นคงไม่ว่าท้องที่ไหนก็ส่งมาที่นี่ก็แจ้งข้อหาทีเดียวเลย เขาออกจากคุกมาเราก็เราก็แจ้งข้อหาไป ส่วนจะพาไปฝากขังหรือไม่ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาที่ว่าต้องมารอจับตามเรือนจำจนต้องมีการ ทุบรถ นะชิงตัวผู้ต้องหามอเตอร์ไซค์มาขวางอะไรตามข่าวที่ตำรวจเขาว่านะ นะไอ้เรื่องแบบนี้ก็ไม่เกิดบ้านเมืองก็จะไม่วุ่นวาย นะครับและหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้น นะครับรัฐบาลก็ ให้สัมภาษณ์บอกปรองดองปรองดองปรองดองถอยคนละก้าวถอยคนละก้าวพูดเสร็จปุ๊บเป็นไง ตำรวจอายัดตำรวจจับตำรวจออกหมายเรียกตำรวจค้านประกันไอ้แบบนี้เรียกว่าถอยคนละก้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ฝากนะฝากพี่น้องตำรวจนะ ฝากรัฐบาลไว้ลองพิจารณาดูว่าเออถ้าแบบนี้ นะถ้าแกนนำสามนิ้วชู ทำความผิดก็จับไปแต่ว่าเป็นคณะพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบชุดเดียวกันพี่น้องคิดเห็นเห็นเหมือนผมไหม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังที่ปรึกษากฎหมายของแกนนำชูสามนิ้วเนี่ย นะหรือทีมงานเนี่ย ใครเป็นที่ปรึกษาพวกเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ลองไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลองไปที่ปทุมวันลองไปดูไปคุยกับท่าน ไปขอความเห็นใจว่าโอเคไหนๆจะจับพวกหนู นะก็ตั้งเป็นคณะกรรมการเป็นพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงสอบสวนกลางดีไหม ก็จับพวกหนูทีเดียวเลยนอกนั้นก็แจ้งข้อหาไปเลยทีเดียวจะไปปราศัยแปดสิบครั้งก็แจ้งทีเดียวเลยแจ้ง แจ้งกันที่กรุงเทพเลยแจ้งกันที่สอบสวนกลางก็ได้กองปราบก็ได้ก็จบไปแค่นี้ ก็จะไม่ต้องมีภาพทุเรศทุรังแบบที่เป็นข่าวต้องมีการทุบรถทุบกระจก นะมอเตอร์ไซค์ไปขวางอะไรต่ออะไรตามที่เป็นข่าวเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็จบไปมันทำได้ไม่ยาก นะแต่ผมก็ถามผู้หลักผู้ใหญ่นายตำรวจที่เกษียณไปแล้วก็บอกว่าปัญหาว่าตำรวจจะกล้าทำหรือเปล่า เพราะคดีแบบนี้ หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลหรือเปล่าเป็นนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า ต้องการให้เด็กนักเรียนพวกนี้เกิดความกลัวหรือเปล่า ต้องต้องการให้เด็กนักเรียนพวกนี้อยู่ในคุกตลอดเวลาไหม ไม่ต้องการให้ออกมายืนถือไม้อยู่ตามสี่แยกตามถนนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องนโยบายหรือเปล่า นะครับ และผมเชื่อนะพวกตำรวจตามโรงพักเนี่ยผู้กำกับเนี่ย นะผู้หมวดผู้กองสารวัตรเหล่านี้ผมว่าเขาถ้าถ้าถามจริงๆนะ ถ้าจะมีโอกาสได้คุยเขาคงไม่อยากจะไปแจ้งข้อหาไปอายัดตัวเท่าไหร่หรอกแต่มันก็เป็นหน้าที่ นะไม่ทำก็เป็นไงมีผลต่อตำแหน่งหน้าที่ ถ้าไม่ทำอ่ะมีผลต่อตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ถ้าทำก็หน้าที่การงานก็ดีขึ้น นะยิ่งสามารถอายัดได้เยอะได้อะไรต่างๆผลงานก็เยอะหน้าที่การงานก็ดีขึ้น อยากจะย้ายไปเป็นผู้กำกับที่ไหนก็ได้จะขึ้นผู้การจะเป็นสารวัตรอะไรมันก็มันก็มีผลงานนะเพราะว่าอะไรเข้าตานาย นะครับเพราะว่าผู้ประท้วงเหล่านี้กำลังด่าด่าเจ้านายของเขาก็คือนายกพลเอกประยุทธ์ นะครับนี่เขาก็มองมองกันนะครับเป็นมุมมองนะครับผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงอะไรก็เขาก็มองกันว่าเออเฮ้ยทำแบบนี้เป็นการเอาใจเอาใจนายหรือไม่ นะทำเพื่อหวังตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองให้มันก้าวหน้าขึ้นหรือเปล่าที่เขามองกันนะ นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้แต่ลึกๆแล้วผมเชื่อนะครับ ทั้งผู้หมวดผู้กองสารวัตรผู้กำกับทั้งหลายนะผมว่านะเขาไม่อยากไปทำหรอก ไอ้เรื่องไปจับคนเห็นต่างทางการเมืองไอ้เรื่องผู้ประท้วงเนี่ย เพราะว่าตำรวจนะครับเป็นตำรวจของประชาชน หน้าโรงพักก็ไปดูนะครับ โรงพักของประชาชนโรงพักเพื่อประชาชนเขาไม่อยากจับประชาชนหรอก ถ้ามันไม่หนักไม่หนา นะไม่โดนสั่งโดนอะไรผมว่าเขาก็ไม่อยากจะทำหรอก นะครับผมก็เห็นใจตำรวจเพราะนั้นก็ ก็ฝาก แกนนำผู้ชุมนุมกองเชียร์สามนิ้วทั้งหลายก็ให้เห็นใจตำรวจด้วยผมเชื่อตำรวจชั้นผู้น้อยไม่อยากทำมันต้องรับคำสั่ง นะครับก็ว่ากันไปก็ถามว่าการอายัดตัวทำได้ไหมได้ แต่ถ้าอายัดเยอะๆเนี่ยพฤติกรรมมันดูแปลกๆนะ อย่างที่คณะบดีของคณะนิติศาสตร์จุฬาหรือไงที่นะโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย นะการอายัดตัวเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายแต่มันชอบธรรมหรือเปล่านะหลักกฎหมายมันมีอยู่สองหลัก นะหลักแรกเขาเรียกว่าหลักอ่าชอบด้วยกฎหมายอันที่สองคือชอบธรรมบางครั้งเนี่ยการใช้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายแต่บางทีมันไม่ชอบธรรม มันเป็นการข่มเหงรังแกไหมเป็นการใช้ดุลพินิจเพื่อกลั่นแกล้งหรือเปล่า นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนกัน นะ นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อพนักงานสอบสวนทุกท้องที่รู้อยู่แล้วว่า ผู้ต้องหาถูกจับอยู่ที่กรุงเทพ นะติดคุกอยู่ก็น่าจะเดินทางมาแจ้งข้อกล่าวหาให้มันจบสิ้นไปหมายจับมันจะได้จบจบสิ้นสิ้นไปอันนี้เป็นอีกแนวคิดหนึ่ง ของตำรวจตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ทำได้แต่ทำไมไม่ทำเขาก็เลยบอกว่าไอ้การที่เราไม่ไปแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาที่ติดคุกอยู่เนี่ย นะครับอยู่ในเรือนจำเนี่ยแต่ใช้วิธีการอายัดเนี่ย มันอาจจะเป็นการเจตนาพิเศษเพื่อกลั่นแกล้งผู้ต้องหาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งครับ นะเป็นตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา เขาให้ข้อมูลมาทางผมซึ่งผมเองผมก็นั่งคิดนะ เอ้ยคุณจะใช้วิธีการอายัดตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแปดสิบสนอย่างนี้เหรอ เออสังคมก็มองแล้วเอ้ยนี่มันมีเหมือนลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะครับ นะครับ นะ ในเมื่อเนี่ยนะเอ่อคุณมีหมายจับคุณก็มาแจ้งทีเดียวเลยที่ที่ที่เรือนจำเนี่ย เพราะว่าหน้าที่พนักงานสอบสวนมีหน้าที่ต้องสอบสวนด้วยความรวดเร็วต่อเนื่อง คำพิพากษาฎีกาปี สี่สิบ ที่ผมเอามาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญก็คุ้มครอง การสอบสวนต้องรวดเร็วเป็นธรรมต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคุณมีหมายจับแล้วคุณต้องเดินทางมาที่เรือนจำมาแจ้งข้อกล่าวหาพอแจ้งเสร็จ ผู้ต้องหาก็อยู่ในอำนาจศาลอยู่แล้วเพราะอยู่ในคุกก็คืออยู่ในอำนาจศาล นะถูกขังอยู่ตามหมายศาลเพราะฉะนั้น หมายจับมันก็ไม่ต้องมีแล้ว ถ้าอยากจะออกหมายจับใหม่ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลใหม่นะว่าถึงเวลาแล้วไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว ไม่ยอมมาพบพนักงานสอบสวนก็ไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับใหม่ แบบที่อาจารย์ที่จุฬาคณะนิติศาสตร์พูดผมก็เห็นด้วยนะแนวทางนั้น เพราะนั้นก็ฝากนะครับฝากพนักงานสอบสวนฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า นะ นะโรงพักในต่างจังหวัดทุกไม่ว่าระยองต่างจังหวัดอีสานเหนือทั้งหลายที่พวกแกนนำชูสามนิ้วไปไปทำผิดกฎหมายการชุมนุมปลุกปั่นอะไรก็ว่าไปหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย คุณก็ให้พนักงานสอบสวนมาแจ้งข้อหาเอาหมายจับมาแล้วก็มาแจ้งข้อหาที่เรือนจำให้หมดก็จบไป พอถึงเวลาแล้วนัดแล้วเขาไม่มาก็ไปขอออกหมายจับใหม่ แบบที่อาจารย์จุฬาว่าผมเห็นด้วยในฐานะที่คนเรียนกฎหมายเนี่ยเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องคำนึงถึงหนึ่งชอบในกฎหมายสองชอบธรรม นะ ไม่ใช่ตามใจชอบชอบชอบธรรมหมายถึงว่าเป็นธรรม นะแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้ไปเนี่ย ผู้ชุมนุมเขาก็มองว่าสองมาตรฐานหรือเปล่า ตามใจชอบหรือเปล่า นะ นะชอบธรรมดีกว่าครับอย่าตามใจชอบเลยนะครับก็ฝากไว้ นะที่ผมพูดเนี่ยผมก็เห็นใจตำรวจนะตำรวจทำถูกกฎหมายหมดนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไหม นะเจตนาพิเศษเพื่อต้องการให้เขาติดคุกติดตารางแบบไปต่อไปแปดสิบคดีอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะลองฝากนะครับ ฝากฝากไปยังพี่น้องตำรวจเพื่อนตำรวจแล้วก็ฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติลองพิจารณาดูนะว่าจะเอายังไง กันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ แล้วก็เรื่องการตีความไอ้มาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยไอ้ยุยงปลุกปั่นเนี่ย นะกัดการแสดง ความคิดเห็นโดยสุจริตเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยมัน มันมันมันยังไงกันแน่นะครับการเรียกร้องประชาธิปไตยการให้นายกออก การขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือการปลุกปั่นหรือ เป็นการชักชวนให้คนทำผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเป็นการชักชวนให้คนทำผิดกฎหมายอันเนี้ยมันจะผิดหนึ่งร้อยสิบหก โทษจำคุกสูงสุดไม่เกินเจ็ดปีแต่ไม่มีโทษขั้นต่ำ นะครับโทษขั้นต่ำไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะก็อยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติวางเกณฑ์นะครับ การเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องให้นายกลาออกให้แก้รัฐธรรมนูญความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่น่าเข้า มาตราหนึ่งร้อยสิบหกเรื่องปลุกปั่นยุยงเนี่ย นะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นเป็นสิทธิ์ของประชาชนเป็นเสรีภาพรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้แล้ว อันนี้ก็ฝากนะครับว่าการตีความอ่ะ นะแต่ถ้าเกิดไปด่าทอคนอื่นเสียหายอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไป นะนะครับนะด่าทอคนอื่นเสียหายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นก็ฝากนะฮะ ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเออลองพิจารณาดูนะครับว่าจะอะไรยังไงดี นะครับลองดูนะ นะครับเพจเราเนี่ยก็จะพูดเฉพาะเรื่องกฎหมายแล้วก็จะพูดแล้วก็จะพูดเฉพาะเรื่องการเมือง แล้วก็ภายใต้ข้อเท็จจริง ความจริงไม่ใส่ร้ายไม่บิดเบือนนะครับนี่ก็ฝากไว้ นะเรื่องสถาบันอะไรเราจะไม่พูดนะครับ นะผมไม่ใช่พวกล้มเจ้าล้มอะไรต่างๆนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงเราอย่าไปพูดถึง นะ พวกสถาบันพวกอะไรต่างๆแล้วที่มันจะอาจจะต้องติดคุกติดตารางอย่าไปพูดเพราะว่าเพจทนายคลายทุกข์เป็นเพจกฎหมาย เราต้องรู้แล้วอะไรถูกกฎหมายผิดกฎหมายทำได้ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้นะครับ เมื่อมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้ามีคนมาปรึกษาคดีนะ นะครับพ่อแม่ตายก็ทำพินัยกรรมไว้ แต่ปรากฏว่าถึงเวลาไปร้องขอจัดการมรดกปรากฏ พี่น้องมาคัดค้านบอกลายมือปลอมบอกว่า นะพี่ชายปลอมลายมือชื่อของพ่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปการทำพินัยกรรมก็ฝากนะครับ ไปทำที่อำเภอดีที่สุดครับ นะก็อาจจะจ้างทนายความในการร่างนี้พินัยกรรม พอร่างเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอำเภอก็ไปเซ็นต่อหน้านายอำเภอจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลายมือปลอม นะครับนะครับนะ เออนะครับหัวเราะหน่อยครับนะอ่าบอกอาจารย์หัวเราะ <laughs> ฮิวฮิวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจะทำพินัยกรรมนะครับ จะทำพินัยกรรมแนะนำให้ไปทำที่อำเภอ นะครับไปทำที่อำเภอนะครับเข้าใจไหมครับถ้าจะทำพินัยกรรมนะครับถ้าไปทำที่บ้านก็ พี่น้องก็บอกว่าลายมือปลอมทำที่อำเภอเลยจบ แต่ว่าไปจ้างทนายเขียนพินัยกรรมพอจ้างทนายเขียนเรียบร้อยแล้วพากันไปที่อำเภอไปเซ็นต่อหน้านายอำเภอจบ นะครับนี่นะอ่า นะครับนะก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องการทำพินัยกรรม และอีกเรื่องเมื่อเช้าก็มีคนมาปรึกษาคดีเราเสริมเรื่องคดีความนิดหน่อยนะ ให้ครับให้ความรู้กฎหมายก็ปรากฏที่จังหวัดสระบุรี นะมีนายทุนพวกคนจีนตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็หลอกลวง ประชาชนชาวบ้านบอกให้ ใครอยากจะได้เงินเดือนเป็นแสนมั่ง นะถ้าอยากได้เงินเดือนเป็นแสนง่ายนิดเดียวขอให้มีใบขับขี่ นะก็ชักชวนให้มาดาวน์รถ สิบล้อ พอดาวน์รถสิบล้อเรียบร้อยแล้วก็ให้ผ่อน ผ่อนกับไอ้พวกนายทุนคนจีนพวกเนี้ยแล้วก็ไปรับรับจ้างขนสินค้าแล้วบอกว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วพวกมึงจะได้เดือนละเป็นแสน ชาวบ้านก็หลงเชื่อ ไปกู้หนี้ยืมสินก็มาดาวน์รถขายไร่ขายนาพอถึงเวลาไม่ได้เงิน แล้วก็ต้องเป็นขี้ข้าผ่อนรถให้กับไอ้นายทุนคนนี้ นะตังก็ไม่ได้ตามที่มันโกหกหลอกลวงและต้องเป็นหนี้มันอีกตามสัญญาเช่าซื้อวันดีคืนดีปรากฏมีไฟแนนซ์มายึดรถอ้าวทำไปทำมาไอ้นายทุนคนนี้ก็ นะ รถพวกนี้นะครับ เป็นรถของไฟแนนซ์ นะมันเช่าซื้อมาแล้วมันมาให้เช่าแล้วมันก็อะไร อ่ามันก็มาให้อ่าอ่า ไอ้ไอ้รถไอ้รถพวกนี้เป็นรถของไฟแนนซ์ไม่ใช่รถของนายทุนพวกนี้เราทำสัญญากับไฟแนนซ์แต่ปรากฏนายทุนพวกนี้เป็นไง ไม่ได้เอาเงินค่างวดไปไปจ่ายให้ไฟแนนซ์สุดท้ายไฟแนนซ์ก็มายึดรถ ยึดรถเสร็จไม่พอเสียเงินเสียทองที่ผ่อนไปต้องเป็นขี้ข้าขับรถ ขนสินค้าให้มัน และต้องเสียเงินดาวคนละห้าแสนหกแสนและหนำซ้ำยังจะโดนไฟแนนซ์ฟ้องอีก นี่แหละครับคือความเลวระยำของพวกนายทุนมาจากเมืองจีนนะแถวสระบุรีเป็นบริษัทใหญ่ นะครับเนี่ยระวังนะชาวบ้านนะ นะมันบอกว่าอยากได้เงินเดือนละเป็นแสนง่ายนิดเดียวไปหาเงินมาดาวน์รถบรรทุก กับมัน นะหลังจากนั้นก็จ่ายค่างวดเข้าไปแล้วมันจะมันจะบอกว่าเดือนได้กี่แสนกี่อะไรเสร็จแล้วไม่ได้ เราก็ต้องเสียเงินค่างวดแล้วก็โดนฟ้องเดินยึดรถ นะวันนี้ผมก็ให้ลูกน้องไป นะฟ้องคดีที่สระบุรีเป็นคดีฉ้อโกงแล้วก็ยักยอก นะครับนี่คือเลวระยำนะคนสมัยนี้เพราะฉะนั้นฝากชาวบ้านนะครับใครติดตามทนายคลายทุกข์ก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆ นะครับอย่าไปเชื่อง่ายๆนะจำไว้เลยนะครับอย่าเชื่อคนง่าย นะครับอืมอ่านะครับ นะเข้าใจนะ นะครับนะก็วันนี้ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายให้ความรู้ทางการการเมืองกันเต็มที่ อ่านะครับนะนะครับนะ นะครับก็เสียงเสริมก็พอชัดได้นะครับ นะครับว่ากันไปเอาละครับวันนี้มีคนดูเท่าไหร่ Facebook สามพันห้า YouTube สองพันหก นะก็เท่าไหร่ หกเจ็ดพันคน หกพันคนอ่ะ นะเข้ามาก็กด Subscribe กดกระดิ่งถ้า Facebook ก็กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์กดอะไรไป ก็มาให้ความรู้กันทุกวันในวันนี้ก็คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับไปทำมาหากินกัน นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชา ของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน